ถึงจะมีสักกี่หมื่นศูนย์เขาก็ไม่นับ ดวงจิตของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราแก้จากหนึ่งให้มาเป็นศูนย์อยู่นำหน้าได้แล้ว ถึงใครจะด่าหรือใครจะจะสรรเสริญอย่างไรเราก็ไม่มีการนับเลย ดีก็ไม่นับชั่วก็ไม่นับ มันเป็นเรื่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่เข้าใจได้เฉพาะตน เขาได้เฉพาะตน เมื่อเป็นไม่มีการนับเช่นนี้จิตใจของผู้นั้นก็ย่อม พ้น ถึงความบริสุทธิ์และพ้นสุข และไม่เป็นสุขเป็นเป็นสุขอย่างยิ่งดังคำบาลีว่านิพพานังปรมังสุขขัง แปลว่าแปลความว่าพระนิพพาน มันไม่มีอะไร ถ้าจะเป็นเทวดาจะเป็นสวรรค์ก็เป็นมันก็เป็นชื่อ มันสมมติ มันก็เป็นมันก็เป็น จะไปชอบอารมณ์ยังไง เราจะไปแก้ให้เขา เขาต้องแก้เอง พระบางบางองค์บางรูปมันเป็นชอบอารมณ์ มันจะไปแก้เขายังไงได้ อืม อืม อ่า ความ คือความไม่มีอะไรเป็นของว่างเป็นศูนย์เปล่าพระนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่ง โดยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้เราทำจิตให้เป็นหนึ่งไว้เสมอ เพื่อจะได้ลบ ให้เป็นศูนย์ได้ง่าย และเมื่อเป็นศูนย์ได้แล้วก็ย่อม หมดความยึดถือในสิ่งทั้งปวงดวงจิตก็ถึงซึ่งความบริสุทธิ์คือนิพพาน ถ้าเป็นอรหันต์ถ้ามันมันก็มันไม่ เป็นอรหันต์ก็ยังมียังติดยังติดสมมติอยู่ ก็สมมติให้ชื่อมัน บริสุทธิ์ ก็พระอรหันต์และพระ ปัจเจกพระพุทธเจ้าและอริยบุคคล แล้วก็เป็นกษัตริย์ กษัตริย์เป็นเราที่สี่ ส่วนมนุษย์มันก็เป็นอะไรกัน มันก็ไม่พ้นพญานาค ไม่พ้นไม่พ้น มันก็มันก็มันก็เป็นมันก็มันก็เป็นร่างทรง เป็นฤาษี เป็นบ้านฤาษีเป็นบ้านร่างทรงมันอะไรเงี้ย อ่านจิตเขาออก ได้อ่านจิตตัวเองไม่ออก ดีก่อนวิญญาณดีก่อนวิญญาณมันจะรู้เรื่องคนอื่น คนอื่น คนนั้น ชื่ออย่างนั้นเก่งอย่างนั้นได้เสียสีอย่างนั้นก็รู้ไปหมด นี่ก็เป็นทาสเป็นนักราช เป็นทาสอยู่หลายปี มันจะใช่เรา ไปสร้างบุญสร้างมันมันอยากเป็นมนุษย์ อยากมีศีลบริสุทธิ์ มันก็อะไรเดี๋ยวหาสร้างคนนั้นสร้างตรงนี้สร้างตรงนี้ โอ้มันมาดูแล้วมันเป็นทาสพญามันนักราช เป็นนักราช อืมมันก็เป็นทาส โอ้ มันก็ก็มาได้ว่ามาได้ก็ อ่าได้ก็จับมันจับวิญญาณธาตุมามันรวมมันนี่มันเป็นไฟออก มันก็ปวดหัวมันเป็นเรื่องคล้ายจะส่องกบนะ ไฟตรงหน้าผากเนี่ย มันคล้ายจะไฟฉายส่องกบนะ มันก็ตกไปข้างนอกอีก โอ้ อ่าตอนนี้มันก็บอกว่ามันก็ถอดอักขระพยัญชนะทันที อ่าได้หาดูป้ายชื่อเขาป้ายชื่อเขาอ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้เรียนหนังสือ หาดูป้ายชื่อเขาโอ้เป็นอย่างนี้เราพยัญชนะอ่านี่ก็แปลมาก็แปลมา มันก็พ้น ที่ก่อนในฝันเก่ง หวยออกก็ฝัน โอ้ยถูกหวยมันสร้างวัด สร้างวัดจะหวยออก อ่า โผล่ไปมามันมันก็ไม่ฝันไม่อะไรทำไมก็ไม่ฝันนะ มารู้ความจริงมันไม่ฝันไม่อะไร นั่นนี่ก็ เหมือนเราฝัน มันออกไปวิญญาณมันออกไป วิญญาณนี่แล้วมันตัวมันตัวเจ๋วมันตัวอะไร มันก็เป็นตัววิญญาณ
ตอนหลังทำไมถึงไม่ฝันนะคะ หลวงปู่เพราะอะไร
มันก็บอกว่าวิญญาณมันมันก็ดับนี่
อ๋อ
วิญญาณมันมันก็คิดต่อได้ต่อความคิด ความคิดก็ต่อสัญญา มันต่อมันห่างกันมันตีกันยิบ มันคงกันมันมันมิดเลยมันติดกันมิดเลยไอ้ตัววิญญาณและตัวไอ้สังขารเนี่ย มันคงกันมิดเลย มันจะไม่เห็นง่ายๆ อ่าอ่า พอเราพอเราเห็นเราก็พูดอ่ามันไม่เกิดดับ อ่าอ่าอ่า อ่าแต่มันไม่เกิดดับมันก็เป็นตัวสัญญามันไม่เป็นอดีตอนาคตของเขา นี่มันไม่เป็นอนิจจังมันไม่เป็น ตัวตัวสัญญาเป็นอนิจจา นี่มันก็เป็น มันก็เป็นเป็นสัญญาของเรา สังขารมันก็คือความคิดของเรา นี่วิญญาณก็คือวิญญาณของเรา มันมันต่อกันอย่างนี้ รู้สามตัวนี่ตัณหามันก็มันก็ไม่มี คนสวยก็สวยได้เปรียบมันนอก ในหนังเราลงหนังมาแล้วมันก็ไม่สวยอะไร ก็มันเห็นนั่นนี่ความจริงอย่างนั้น มันน่ะแต่ตัณหามันก็ไม่มี มันก็เห็นเป็นธรรมดาเดินไปเดินไปเหมือนแบบไม่มีญาณ เดินไปก็คิดไปเดินไปก็บ่นไปก็บ่นไปพูดไป มันไม่มีสติ ก็ดูในคำสอนนั้นก็เรียกว่า ก็ว่าคำว่าอายตนะมันก็วนเวียนมันไม่มีมันไม่มีแข้งมีขามีคอ มันไม่มีตัวตน แต่ว่ามันมีตัวตนมันเป็นอายตนะทั้งหก พออายตนะทั้งหกมันวนเวียนกันมันเป็นเป็น อ่ามันเป็นวงกลม มันวนเวียนกันมันวนเวียนอายตนะทั้งหก นี่มาอินทรีย์อินทรีย์ก็ทำหน้าที่ของใครตาก็ทำหน้าที่รูป ตักตรูปมันก็ยิ่งตื้นขึ้นมาแล้วก็มาขันธ์ มันตื้นขึ้นมาขันธ์ก็ขันธ์ขันธ์เนี่ยไม่ กายก็ไม่ใช่ตัวตนเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตนสัญญาก็ไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตน ขันธ์นี่ก็มันก็เป็นกองไปหมดนี่ก็เลิกจากขันธ์ แล้วก็เบา แล้วไม่มีอะไร มันมี มันมีอนัตตา มันไม่ใช่ตัวบุคคล มันอนัตตามันตัวคนตัวตัวตนมันบุคคลตัวเขา แต่อนัตตามันมี แต่มันไม่ใช่ตัวตน มันรุนเรียนรุนเรียนไร อ่า
รวมแล้วนี่สวดมนต์ทั้งหมด ผลสุดท้ายมาอยู่ที่ทำวัดเช้านิดเดียวนะ
อ่า
ตรงนี้
อ่า
<laughs> รูปังอ่านรูปังอนิจจังอะไรมาอยู่แค่ทำวัดเช้านิดเดียว
เออว่าอนิจจังว่าอนิจจังรูปังอนิจจังสัญญาอนิจจังเออ
ทั้งหมดเลยสวดสวดมนต์จนยาวเหยียดทั้งวันเนี่ย
เออ
มันมันผลสุดท้ายมารวมอยู่จุดเดียวตรงนี้เอง
มันอยู่ที่อนิจจังมันตัวสัญญาเป็นอนิจจัง
มาอยู่แค่ทำวัดเช้านิดเดียวเอง
แต่ตัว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 รู้มันเป็นอนัตตา ตัวสังขารมันเป็นตัวตัว ตัวความคิดมันเป็นตัวทุกข์มันตัวทุกขัง อ่า
มาอยู่แค่ทำวัดเช้านิดเดียวเอง
ก็นั่นแหละ
มารวมอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองทั้งหมด อยู่ตรงนี้นิดเดียว
ในกรรมฐานก็ห้านาห้าอ่ามันมันมันจำได้แต่มันพูดมันต้องดูหนังสือ มันไม่จำ อ่า
ก็จะรู้ตรงนี้นี่โอ้โหสวดมนต์จนตั้งนานมากสุดท้ายมา
อ่า
<laughs> เพิ่งมาคิดได้ว่าเอ้ามันอยู่แค่ตรงทำวัดเช้านี่เองไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่แค่นี้เองผมก็เพิ่งมาคิดได้เนี่ย
อ่ามันเป็นอนิจจังมันไม่มีตัวตน
เออ เพิ่ง มันมาอยู่ตรงนี้นิดเดียวเอง
มันอยู่นิดเดียว
ค่ะ
เนี่ยมันก็ลบลบไปมันก็มันไม่ต่อเติม
มีแค่ตรงนี้นิดเดียวเอง
มันเป็นอัตโนมัติมันก็ไม่มีทุกข์อะไร
จุดเกิดจากตรงนี้นิดเดียวแก้ก็ตรงนี้นิดเดียว
อ่า อ่า
จุดจุดเกิดแล้วก็จุดแก้อยู่แค่ทำวัดเช้านี่ก็จบ
แต่เขามาบัญญัติมามันจะมามีบาลีมามันมาหลอก แต่มันตัวรู้มันก็ดับแต่มันไม่ดับมันก็เป็นตัวเป็นตัวความคิด
ค่ะ
อ่า มันเป็นรูปมันเป็นรูป มันรูปของความคิด
ค่ะ
ไม่ใช่รูปตัวตน อ่า อ่าตอนนี้มันอากาละมันจะชนะไหม อ่าว่าทำสมมุติ ต้นไม้ก็สมมติว่าต้นกล้วยต้นมะพร้าวต้นสมมติแต่ต้นต้นต้นไม้มันไม่รู้เลยไม่รู้ว่าต้นมันชื่อต้นอะไรหรอก อ่า อ่า แต่ก็เรียกสมมุติ อ่า อ่าปัญญามันเนี่ยปัญญามันก็ปัญญาวิมุตติ มันก็หลุดพ้นเอง อ่า อ่า มันหลุดพ้นมันก็ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เกิดเมื่อเกิดจะเป็นทิสันธิวิญญาณ แต่นี่มันคนละมันก็เป็นเป็นน้ำ เป็นน้ำอสุจิแล้วเป็นก้อนเลือดแล้วก็เป็นตุ่มเป็นปุ่ม แล้วก็เป็นปุ่มแล้วก็มีตามีหู มีจมูกมันขยายตัวมาเป็นก้อน เป็นก้อนเลือด ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียนอย่างนั้น แต่นี่เรามันเป็นตัวเป็นตนมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ยังไง ก็มีทุกข์กันอยู่ทุกคนนะ มันก็จับมันเป็นตัวเป็นตนเป็นความคิดของเราอะไรของเรามันมันกว้างมันยืดยาวมันจะโต อืม ทำงานมันก็ทำงานร่างกาย มันน่ะจิตใจมันของสำคัญกว่า อ่าจิตใจมันของเที่ยง อ่าแต่ตัวมันไม่เที่ยง จิตใจมันเที่ยง อ่าจิตมันเป็นไปแบบเป็นอาการของมัน อ่า อ่า จิตมันก็ลอยตัวตรงนี้ตรงนี้สว่างอยู่งั้น ดูทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้น แต่นี่มันก็ถ้าเรานอน ถ้านั่งภาวนาดินั่งภาวนา มันจะไม่มันไม่ง่วง อ่า ทำงานได้ทั้งคืนทั้งวัน นั่งอะไรมันก็ไม่ง่วงนอนมันก็เดินดูคืนก็เดินดูได้ทำงาน อ่าเราทางวัดก็ขุดดินขุดอะไรกลางคืน พอมันอยากมันเมื่อยมันก็นั่งหลับตา มันก็ตื่นมาก็ทำทื่นมันก็สบาย ไม่เคยนอนสามเดือน มันตื่นมาสามเดือน
แต่ก็ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ได้มือเบา
ไม่ไม่เหนื่อยไม่อะไรใช่ไหมคะไม่เหงา
ไม่เหนื่อยแต่มันไม่เหนื่อยไม่ทำเอาไม่ใช่ทำเอา
อ๋อ
มันทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้ง ทำแล้วละเอียดด้วย
ทำแล้วไม่ยึดติด
ทำไม่ทำไม่ยึดไม่ได้เอา อย่างปลูกมะพร้าวปลูกอะไรก็ปลูกไป ทำไปมันเพลิน มันเพลินตามมันไม่ไม่ไม่มีตัวขี้เกียจไม่มีตัวขี้คร้าน อ่ามันก็เพลินทำไปทำแล้วทิ้งทำไปทิ้งทำไปมันเกิดปัญญา ทำไปสละไปทำไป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 ทำไปทิ้งไป อืม อ่า ต้นไม้เหี่ยวมันก็เราขอ ขอน้ำกินบ้างหลวงพ่อ มันก็ว่าเฮ้ยต้นไม้มันพูดได้เว้ยอืม
อ๋อเหรอคะ
อืม อ่าต้นไม้ก็พูดได้
อ๋อ
มันเหี่ยวก็ต้องว่าจะไหนมันก็บอกมาขอได้มันก็ต้องเอาน้ำให้มันกิน
อ๋อ
เออ
ไม่น่าหลวงตาพันธุ์แกลงบอกไปคุยกับต้นไม้ <laughs> หลวงตาพันธุ์
เออ
ถึงเวลาแกก็ลงมาคุยกับต้นไม้ทุกวัน
พอนานไปมันเป็นอัตโนมัติมันก็ปล่อยได้ อยู่คนเดียวก็ได้อยู่คนเดียวก็มีเพื่อนคุย ก็เราคุย ก็คุยแต่สัญญา มันก็เป็นแต่วิญญาณมันก็คุยกันมันก็ติดต่อกัน มันความคิดเลย ความคิดเลย มันก็ไม่ใช่มันไม่เงินก็ไม่ใช่ก็ได้ ก็อยู่สบาย ก็ไม่ติดอะไร มีเงินก็เออไปเขาไปบ่นเขาไปเรื่องไปตีเรื่องเขาเฉยๆก็ไม่ได้ติด
ไม่ยึดติดไม่
อ่า อ่า
ไม่เอามาคิด
อืมอืม
ไม่เก็บเอามาคิดให้แล้วไม่เสียดาย
เออ เออ มัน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 ปรุงไว้อย่างนั้นมัน อ่าแล้วว่ามันไม่คิดไม่อะไร ความคิดแต่จะจะมันตัวตนตัวเราจะไปรองรับมัน เราจะตัวตนเราจะไปรองรับความคิดของเรามันเป็นเราจะเอาเอาตัวตนไปรองรับมันนั่นเอง
ให้รู้ทัน
อ่า
ให้รู้ทัน
เรื่อง เรื่องมันเกิดดับตัววิญญาณ เออ มันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะเกิดดูจากวิญญาณไป วิญญาณมันไม่เกิดดับ วิญญาณมันติดแต่ความคิด ความคิดมันคือสังขาร สัญญามันเป็นอะไร พอมันเกิดดับมันก็เป็นเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนแต่มันมี แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวตน อนัตตามันแปลว่าตัวตน แต่อนัตตามันมีแต่มันไม่ใช่ตัวตน
อืมครับ
นะ มันต่อเนื่องกัน แล้วมันก็เป็นกันมิตรสังขาร
ครับ
สังขารคือความคิดน่ะ มันเป็นกันมิตรเลยแล้วสัญญามันก็เป็นอดีตอนาคต
อืม
สัญญาก็ไม่ตื่นขึ้นมามันก็เป็นมันไม่เป็นปัจจุบันมันเป็นอนิจจังไง
อืม
มันก็เป็นอดีตอนาคตอย่างนั้นน่ะ
เราแค่รู้
น่ะ
ครับ ใจเรามันเหมือนใบบัวใช่ไหมครับคล้ายๆอุปมาเหมือนใบบัว น้ำหยดลงมาน้ำก็ไม่ติดใบบัว มันก็กิ้งออกไปหมด
ก็ แล้วก็รูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนนะ
ใช่
ก็ดูดิ
ไม่ใช่ตัวตนก็ท่องเนาะสวด
ก็ท่องไปก็ท่องหนังสือก็ไม่ก็ท่อง
ท่องแปล แปล
ว่าเนี่ยเบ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 
สวด ต้องสวดมนต์หาแปล
แล้วทำไมมันติด
อืม ครับ
ต้องสวดมนต์แปลเช้า
รูปก็